ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับไม่ได้มานั่งคุยอย่างนี้ หลายวันแล้วเนาะ นะเพราะว่าผมก็รายงานข่าวอย่างเดียวเลยคือผมรายงานข่าวสั้นๆอย่างเดียวเลยคือไม่ค่อยมานั่งได้นั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้เท่าไหร่นะครับผมอ่ะมาพูดคุยสักหน่อยนะเกี่ยวกับการท่าเรือช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมหมกมุ่นกับทีมการท่าเรือมากๆเลยนะหมกมุ่นกับการ ติดตาม การท่าเรือมาดามแป้งไฟดับ มาดามแป้งหม้อแปลงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไฟดับวนเวียนอย่างเงี้ยข้อกฎข้อบังคับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเสพข่าวเกี่ยวกับการท่าเรือเยอะมากนะตอนนี้นะนะก็หลายๆคลิปนะผมทำมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมครับก็ ล่าสุดก็ มาดามแป้งก็เพ่นละกูไม่ไหว <laughs> ก็เป็นผมก็ไม่ไหวละเป็นประมาณนั้นประมาณว่ากูไม่ไหวละเจ๊ไม่ไหวละก็คือว่าย้ายนะครับย้ายเป็นรังจากรังเหย้าเป็นรังเช่าแทนนะครับผมก็ไปเช่าสนามอื่นแทนนะครับเล่นจนจบเลกไปก่อนนะครับคือถ้าแพทสเตเดียมนี่ไม่ไหวละเรื่องระบบไฟเนี่ยมันเป็นส้นตีนเป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะฮะคือปรับแก้ตรงนั้นเสือกมาเป็นตรงนี้โอ้ <laughs> ปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับผมสำหรับแพทสเตเดียมนะครับผมอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุอาจจะอายุการใช้งานแต่มันก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะตอนนี้ก็ย้ายท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาบอกว่าเขาจะย้ายไปสนามแถวๆของจุฬาสนามของจุฬานั่นแหละมันอยู่ใกล้ๆกับสนามแพทสเตเดียมอ่ะก็คือประมาณ 5-6 โลนะ จุฬาลงกรณ์อะไรก็อยู่แถวนั้นนะก็อยู่แถว แถวใกล้ๆกันนะ แต่ผมมองนะ แม่งใช้สนามราชมังคลาไปเลยดีกว่า เอาจริงนะ ผมเชียร์ให้มาดามแป้งเอาไปใช้สนามราชมังคลาเพราะอะไรรู้ไหมผมจะได้ไปดูด้วยเรื่องประเด็นของมันแต่อาจจะไกลแล้วรถติด แค่นั้นแหละ แต่อาจจะมาใช้ร่วมกับทีมสโมสรอะไรนะจามจุรีอะไรน่าจะเป็นลีกที3นี่แหละลีกที3เนี่ยจามจุรียูไนเต็ดอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นสโมสรในของสโมสรของมหาลัยจุฬานะครับผม มันก็มีหลายสโมสรนะในกรุงเทพนะก็แต่ ความที่ไทยลีกสูงสุดอ่ะมันเป็นท้องถิ่นนิยมมากขึ้นไงมันก็โอ้โหมันก็เป็นจังหวัดกันหมดแล้วไงนะครับผมก็เหลือแค่เพียง การท่าเรือ FC นี่แหละรู้สึกว่าเป็นทีมองค์กรทีมสุดท้ายละ ทีมองค์กรทีมสุดท้ายของยุคปัจจุบันแล้วกันเนาะ TOT โอสถสภาก็ไปกลับไปกันหมดละ ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรอะไรก็ไปกันหมดละนะฮะก็คือล้มหายตายจากกันไปหมดละที่เป็นองค์กร ราชประชานี่ใช่ป่ะไม่รู้อะแต่การประปาอะไรเหมือนกันอะเมื่อก่อนมันเป็นรัฐวิสาหกิจอะไรนู่นนี่นั่นอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วไงคือเขาต้องเป็นนิติบุคคลกันหมดแล้วนะครับผมมันเป็น มืออาชีพมากขึ้นนั่นเองนะครับผม การท่าเรือเนี่ยก็เป็น สิ่งหนึ่งนะที่ยังเป็นจุดแข็งของการท่าเรือคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมครับว่า ทำไมถึงยืนหยัดมาถึงจุดนี้แล้วทำไมถึงมาดามแป้งถึงมาจับกระแสของทีมการท่าเรือตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะแฟนบอล การท่าเรือถือว่าเป็นท้องถิ่นนิยมที่เหนียวแน่นนะครับผมถึงแม้อาจจะเป็นย่านคลองเตยย่านแถวนั้นเนี่ยไม่ใช่พนักงานของการท่าเรืออะไรมันก็มีบ้างนะก็มีอยู่นะครับผมแต่ก็มีเห็นมีฝรั่งคือย่านแถวนั้นน่ะ ต้องบอกงี้ว่าเอาจริงๆนะที่บอกว่า Bangkok United Bangkok United ทีมของคนเมืองหลวงทีมของคนกรุงเทพจริงๆนะ ผมว่าเหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่การท่าเรือทีมเดียวที่เป็นทีมในกรุงเทพนะทีมเมืองหลวงจริงๆนะทีมเมืองหลวงอะที่แบบว่า ย่านใจกลางเมืองอะที่ยังแบบว่า ยังมีแฟนบอลที่มีความท้องถิ่นนิยมอยู่ ไม่ว่าจะ แถวคลองเตยแถวนั้นมันมีรถไฟฟ้าผ่านนู่นนี่นั่นการคมนาคมสะดวกอยู่ใจกลางเมืองฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็มาเชียร์กัน อันนี้มันเป็นจุดแข็งของการท่าเรือ เรื่องของเขาฮวงจุ้ยหรือเปล่า สถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่แบบว่า เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะ เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองที่จะ การคมนาคมสะดวกสบายนะครับ เหมาะกับที่จะมาเชียร์บอลอย่างเงี้ยคนเลิกงานจากออฟฟิศแถวแถวย่านนั้นอะไรเงี้ยนั่งรถไฟฟ้ามานั่งมอเตอร์ไซค์เข้า มาเชียร์นู่นนี่นั่นได้นะครับผมแล้วเป็นทีมที่อีกหนึ่งจุดแข็งคือเป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุดนะครับผม แต่ผมมองอีกมุมนึงว่า มองในมุมของเจ้าของเงินว่าเฮ้ย มาดามแป้ง จะทำ MOU อย่างนี้ต่อไป ถึงเมื่อไหร่ผมถามงี้มากกว่า ทำ ด้วยใจรักอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับผม แต่ผมเชื่อแน่ว่าเมื่อมีพบก็ต้องมีจากสักวันหนึ่งมาดามแป้งอาจจะเลิกทำแต่ผมก็ไม่ได้ไปรู้อ่านใจมาดามแป้งเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าเขาจะทำไปถึงเมื่อไหร่เนาะ อย่างหลายๆทีม ที่เขาเป็นเจ้าของจริงๆเจ้าของจริงๆทั้งเจ้าของสโมสรทั้งเจ้าของสนามทั้งเอาเป็นเครือครอบครัวอ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ อย่างบุรีรัมย์เป็นเครือของคุณเนวินชิดชอบเครือเนวินเลยอย่างมิตรติยไพรัตน์อันนี้ก็เป็นของเขาจริงๆอย่างของเสี่ยฟุก ติกาญจนาหรือเปล่าผมจำนามสกุลไม่ได้ราชบุรีอันนั้นก็เป็นสนามของเขาจริงๆที่ของเขาซื้อมาจริงๆแล้วก็ลงทุนจริงๆแล้ว คนเหล่านี้ที่เขาลงทุนกับสนามจริงๆอ่ะซื้อสนามจริงๆอ่ะซื้อสนามแล้วสร้างสนามขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาอยู่กับทีมอ่ะเขาอยู่กับสโมสรไปตลอดจนเครือญาติเขาก็มาสืบ เปลี่ยนมือต่อได้นะครับผมอย่างนั้นนะ อย่างนั้นนะครับผมแต่ถามว่า สมมุติถ้าหมดยุค ของมาดามแป้งแล้วอ่ะ ผมถามว่าแล้วใครจะมาสานต่อมาดามแป้ง หมายถึงว่าตระกูลของ อันเนี้ย เพราะว่าเอาจริงๆนะครับการท่าเรือ FC เนี่ย ไม่ใช่ของมาดามแป้งโดยตรงนะ ไม่ใช่เป็นเจ้าของ 100% นะครับผมแค่ทำ MOU แล้วเขามาลงทุนช่วยเหลือ นู่นนี่นั่น ผมวิเคราะห์อย่างนี้เลยคาดการณ์อย่างนี้เลยถ้าสมมุติว่ามาดามแป้งวางมือจากการท่าเรือนะ การท่าเรือแย่เลย ผมคือแฟนบอลท่าเรือผมต้องพูดข้อเท็จจริงตรงนี้นะว่า เอาจริงๆการบอร์ดบริหารการท่าเรือจริงๆอ่ะ ถ้าไม่มีมาดามแป้งมาอุ้มอ่ะ มาอุ้มชูในเรื่องการเงินทุนสนับสนุนนู่นนี่นั่นอ่ะ ลำบาก ป่านนี้ก็น่าจะไป เดียวกับโอสถสภา TOT ทบกองทัพบกอะไรนั่นน่ะ คือนู่นนี่นั่นและองค์กรที่มันเป็นสโมสรเก่าแก่คงไปอย่างนั้นแล้วคืออาจจะไม่มีในสารบบของไทยลีก1แล้วหรือว่าอาจจะหายไปจากสารบบเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์จริงๆนะเพราะว่าบริบทเดียวกันเลย บริบทเดียวกันทีมองค์กรอ่ะ จะค่อยๆตายไปตายไปเขาไม่ลงทุนแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ จะเป็นเจ้าของจริงๆ เจ้าของสโมสรจริงๆหรือบอร์ดบริหารจริงหลายๆทีมนะครับผมหรือว่าเป็นทีมจังหวัดอย่างเงี้ยทีมจังหวัดอ่ะก็มีคนไปทำ ผมถามว่าตอนเนี้ย ยังมีคนใช้สนามกีฬากลางอยู่หรือเปล่า ก็มีตราดใช่ไหมสนามกีฬากลาง อ่ะของชลบุรีเองเขาก็เป็นเครือของวิทยาคุณปื้มของคุณปื้มใช่ไหมคุณปื้มเป็นคือเขาทำเก่าแก่มานานแล้วตรงนั้นอ่ะอันนั้นเป็นถ้าเป็นท้องถิ่นนิยม original ก็จะมีชลบุรีอ่ะที่มันเป็นจังหวัดเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้มันเป็นแนวเป็นทีมเมืองทีมจังหวัดกันหมดแล้วนะครับผม ที่หลงเหลืออยู่ ผมวิเคราะห์นะ ว่าการท่าเรือ คือถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกว่า มาดามแป้งอ่ะ เขาวางมือจาก MOU ตรงเนี้ย การท่าเรือจะไปยังไงต่อคือไปไม่เป็นเหมือนกันนะ อาจจะบอร์ดบริหารทีมอื่นมาบริหารต่อผมถามว่า แหล่งเงินทุนจริงๆอ่ะถ้าเขามาปุ้งเขาจะมาการท่าเรืออ้าวอันนี้เป็นรัฐวิสาหกิจเราไม่ได้ครอบครองกรรมสิทธิ์โดยแท้จริง อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะปรับปรุงนู่นนี่นั่น ผมบอกตามตรงอันนี้เหมือน มาดามแป้งก็ควักเงินเองนะติดเก้าอี้ปรับปรุงสนามนู่นนี่นะ คือผมมองในมุมมาดามแป้งว่าถ้าผมเป็นที่ปรึกษานะว่ามาดามแป้ง ไหนๆก็ มีใจรักในฟุตบอลแล้วไม่ใช่ว่าทิ้งการท่าเรืออะไรอย่างนั้นนะอาจจะ ไปซื้อ ถ้าพูดกันแบบว่า เอาแบบว่ายังไงอ่ะ คือมันอาจจะเทาๆหน่อยไม่ใช่ไม่เทาหรอกหมายถึงว่า ถ้าเอาแบบจริงๆนะแบรนด์ของการท่าเรือก็คือว่าแฟนบอลเหนียวแน่นนั่นแหละมีจุดแข็งอะมีจุดนี้นะครับผมจุดนี้แหละ แล้วเป็นตำนานที่แบบว่าอยู่มานานนู่นนี่นั่นนะครับผม แต่ถ้า มองอีกมุมนึงนะ มาดามแป้งอะปีนี้อะลงทุนเยอะผมว่าไม่ต่ำกว่า200ล้านอะเอาจริงนะคือผมไปดู transfer มา ไอในทีมของการท่าเรือใน Transfer Market นะมูลค่าทีมประมาณ6ล้านกว่ายูโรอะไรนี่แหละแต่มันแปลงออกมาเป็นเงินไทยแล้วประมาณ200กว่าล้านนะ200กว่าล้านเลยนะ ผมมองว่าอย่างนี้ถ้ามาดามแป้งมีใจรักจริงๆนะ ซื้อที่สร้างสนามเองเลยแต่ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจ เจ้าของเงินนะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละนะครับผมอย่าง True Bangkok เนี้ย True Bangkok เนี่ยเขาเอาจะออกแนว อันนี้หน่อย เขาออกแนวแบบว่า มองในมุมของ ธุรกิจนิดนึงนะธุรกิจนิดนึงแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเช่าสนามเขา เราก็ไม่ต้องดูแล ปรับปรุงอะไรมากเอ้ยสนามมอธรรมศาสตร์มันมาตรฐานอยู่แล้วนู่นนี่นั่นก็ปรับปรุงนิดหน่อยไม่ต้องลงทุนซื้อเองนู่นนี่นั่น อยู่ออกนอกชานเมืองหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ผมมองว่าระยะยาวอ่ะมีความน่าเป็นห่วงของการท่าเรือนะครับโครงสร้างการบอร์ดบริหารนะมันไม่ได้เหมือนกับทีมท้องถิ่นนิยมอื่นๆนั่นเอง นะครับผมถ้าเปลี่ยนเป็นว่ามาดามแป้ง ถ้าไหนๆก็จะลงทุนแล้วอ่ะ ซื้อที่ทำสนามเองเลยไหม สร้างสนามเองเลย อ๋อแต่มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหม แต่ถ้ามองสองมุมนะมองสองมุมมันก็จะมีความเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้าสร้างสนามสร้างทีมมาแล้ว เอาแล้วไม่มีใครเชียร์ไม่มีแฟนบอล ความเป็นท้องถิ่นนิยมคือถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องไปซื้อทีมในต่างจังหวัดเลยอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะ แต่ทีมในเมืองอ่ะมัน ข้อจำกัดคือพื้นที่ในการสร้างสนามมันหายากนั่นเองซึ่งการที่เมือง ท่าเรือกับ มาดามแป้งเนี่ย มาบรรจบกันได้หนึ่งมาดามแป้งมีเงิน แต่ไม่มีทีมที่จะลงทุนใช่ไหมครับส่วนการท่าเรือ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมากนะ แต่เขามีจุดแข็งคือฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่น ตรงนี้นี่เองมันเลยมาประจวบเหมาะร่วมมือกันทำได้ เป็นเคมีที่ ลงตัว นั่นเองนะครับผมนั่นเองแต่ถามว่า ถ้าเป็นระยะยาวอ่ะ ถามว่ามาดามแป้งสามารถซื้อการท่าเรือได้เลยไหมมันก็ซื้อไม่ได้ไง จะซื้อขาดอ่ะซื้อขาดก็ซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นของรัฐวิสาหกิจ ต้องโอ้โหต้องผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่นอ่ะขั้นตอนของรัฐบาล อนุมัติหรือเปล่านู่นนี่นั่นมากมายใช่ไหมครับ มันก็ซื้อขาดไม่ได้ มันซื้อขาดไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นเอกชนจ๋าอย่างเงี้ยโอเคมันเทคโอเวอร์ได้ไง มันเทคโอเวอร์ได้ไง ก็เลยมองผมมองอีกมุมนึงนะว่าเสนอว่า คืออ่ะไม่ต้องสร้างแบบว่าสร้างสนามแบบว่า ใหญ่มากก็ได้เอาความจุพอประมาณนะครับ สัก 7-8 พัน 10,000ก่อนก็ได้ นะครับเราสร้างที่แต่ที่ในเมืองแต่ที่ในกรุงเทพมันก็หายากนะ หายากนะครับ มันก็มองได้หลายมุมนะถ้าผมก็คิดแล้วมองในหลายมุมได้เหมือนกันนะ ก็เป็นทีมเดียวแหละการท่าเรือเป็นทีมในตำนานทีมเดียวเป็นทีมองค์กรทีมเดียวที่จะหลงเหลืออยู่ณตอนนี้นะณตอนนี้ว่าจะอยู่ได้จนถึงเมื่อไหร่ แล้วมาดามแป้งจะทำจนถึงเมื่อไหร่ผมถามว่ารุ่นลูกของมาดามแป้งหรือว่ารุ่นหรือว่าเครือญาติของมาดามแป้งเขาก็ไม่ทำกันนะเขามีแต่มาดามแป้งอะที่แบบว่ามี passion อะผมว่าหายากนะหายากที่มาดามแป้งมี passion นี่แบบว่า มีเงินด้วยแล้วก็ มี passion ในการทำทีมด้วยนะครับมันดู ก็ไม่ค่อยมีผู้หญิงคนไหนทำกันอะนะธุรกิจนักธุรกิจเขาก็ไปทำอย่างอื่นกันใช่ไหมครับ แต่เนี่ยเขาทำอาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่การตลาดโฆษณาด้วยแต่อาจจะแบบว่าเครดิตอาจจะแบบว่าอันนี้ไปหน่อยเนาะเพราะเรื่องไฟฟ้า <laughs> เรื่องนั้นอะระบบไฟฟ้านั้นของเขาอะนะ เรื่องสนามผมอยากให้มาเชียร์อยากให้มาใช้ราชมังคลามากกว่าที่จะไปใช้ของจุฬานะ เพราะว่าอะไร สนามราชมังคลาก็ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยถ้าไม่มีบอลฟุตบอลนานาระดับนานาชาติหรือทีมชาติก็ไม่มีแข่งแต่ผมว่า มันเหมาะมากแต่ช่วงนี้อาจจะรถติดนิดนึงนะเพราะว่าเขาสร้าง รถไฟใต้ดินนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเมื่อไหร่นะรถไฟใต้ดิน อ่ะ สร้างเสร็จอะโอ้โหมันจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าด้วยไปไอ้ศรีนครินทร์ไป อ้อมมาลาดพร้าวนู่นนี่นั่นโอ้โหมันจะเชื่อมโยงกันหมดตรงนั้นอะ โอ้โหสะดวกมากเลยคราวนี้ไปที่สนามมันสะดวกนะเพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆแถวนั้นไงมันสะดวกไงคือผมอยากดูบอลไทยลีกอยู่ดูแถวนั้นนะ แล้วสนามมันใหญ่แล้วก็ ผมว่าเรื่องระบบไฟเนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหา มันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามีปัญหาไม่ได้ระดับนานาชาติอะมีปัญหาเรื่องใหญ่เลยนะ โดนด่าทั้งประเทศอะสมมุติว่าแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไงไฟดับเงี้ย ชิบหายเลยนะ สู้ไม่ได้กับไม่ได้สู้อะมันต่างกันเลยนะสมมุติอ่ะเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมครับสมมุติว่าจัดฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกเนี่ยเราเป็นทีมเหย้าอ่ะ จัดการแข่งขันอะ กฎระเบียบก็คงจะไม่ต่างกับ AFC ผมมองว่าอย่างนั้นนะคือถ้าสมมุติว่าราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยแข่งไปไฟดับแก้ไขไม่ได้ ทำไง FC ปรับแพ้ เสียหายนะใช่ไหมครับซึ่งมาตรฐานตรงนี้ถ้าแบบว่า ถ้าสมาคมสมมุติว่าสโมสรใน สมาคมอลุ่มอล่วยให้หลายๆสโมสรไม่เป็นไรเลื่อนแข่งเลื่อนแข่งเลื่อนแข่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ทีมอื่นๆอ่ะ ผมมองอีกมุมนึงว่า ความเกรงกลัวหรือว่าความเป็นมาตรฐานอะไรเงี้ยเอ้ยกลัวไม่กลัวโดนลงโทษเดี๋ยวก็เลื่อนก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่า เกิดความอลุ่ม ละหลวมในเรื่องของมาตรฐานการจัดการแข่งขันนะครับอย่างเงี้ยผมมองว่าผมเห็นดีเห็นงามกับสมาคมในการตัดสินตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงนะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคุณไม่ได้นะเพราะว่าอะไร ลงดาบปรับแพ้อะไรเงี้ยเพื่อให้ สโมสรหลายๆสโมสรต้องระแวดระวังสนามรังเหย้าของตัวเองตลอดเวลาไฟห้ามดับต้องจัดการแข่งขันให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปได้ นะครับเพราะว่าอะไรสมมุติว่าการท่าเรืออยู่ติด1ใน4หรือว่าติด 1-2 1-2 เงี้ยได้ไปแข่งโควต้า AFC Champions League ปุ๊บ เกิดสนามไฟดับใน รังเหย้านัดเหย้าของตัวเองเมื่อทีมจาก J League ญี่ปุ่นทีมจาก ไม่ว่าทีมไชนีสซุปเปอร์ลีกหรือว่าเกาหลีเคลีกเกาหลีใต้หรือว่าออสเตรเลียมาเยือนเอาไฟดับทำไงแก้ไขไม่ได้ AFC ก็เขาก็ปรับ ใช่ไหมครับเขาก็ปรับแพ้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันต้องยกระดับมาตรฐานตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะต่อเนื่องไปถึงระดับนานาชาติด้วยนะครับผมมาตรฐานเขาทำไมก็อย่างที่บอกอะว่าเวลาแข่ง ฟุตสโมสรไทยจะไปแข่ง AFC เขา AFC ก็ต้องมาตรวจสนามก่อนว่ามาตรฐานได้ไหมมาตรฐานได้ไหมใช่ไหมครับ นั่นแหละมันสำคัญมากเรื่องมาตรฐานของสนามนะครับผมซึ่งผมมองว่ามาดามแป้งอ่ะ โอ้โหมีเงินซื้อนักเตะถลุงซื้อนักเตะขนาดเนี้ย นะเป็นหลัก100-200 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อได้ว่า ทำแบบว่า ไม่ต้องอลังการมากนะครับผมมองว่าก็สร้างได้นะ ไม่เกิน100 ล้าน150 ล้านอะไรเงี้ย100 ล้าน150 ล้านอย่างเงี้ยผมว่าสร้างได้แล้วมันอยู่กับเราไปนานๆเลย อยู่กับเราไปนานๆเลยนะครับผมแล้วคราวเนี้ยก็สโมสรน่ะแล้วก็เรื่อง marketing ก็แล้วแต่หรือว่าเป็นพื้นที่ในเรื่องของ marketing การขายประกันภัยประกันชีวิตไทยประกันเมืองไทยประกันชีวิตอะไรก็ได้นะครับผม อย่างนั้นก็ได้นะ นะครับอันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะอีกมุมมองหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ผมที่ผมจะมาเล่า ประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับในประเด็นนี้นะว่าประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับการท่าเรือเนี่ย ควรจะมาดามแป้งควรจะเปลี่ยนสนามไหมมาดามแป้งควรจะสร้างสนามเองเลยไหมนะครับผมอาจจะซื้อสิทธิ์ เหมือน <laughs> บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์ช่วงแรกๆอ่ะลุงเนวินใช่ไหมลุงเนวินซื้อสิทธิ์จากการไฟฟ้ามาก่อนอันนั้นก็เป็นองค์กรเหมือนกันการไฟฟ้าแล้วก็แปลงสภาพ แปลง modify แปลงสภาพกลายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมถามว่าเมื่อก่อนมีคนด่าลุงเนวินนะบอกว่าเอ้ยเอาการไฟฟ้าไปทำอย่างนั้นได้อย่างไรเฮ้ยเอาไปแปลงเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ได้อย่างไรนู่นนี่นะผมถามว่านะ ถ้าการไฟฟ้าสโมสรมีสโมสรการไฟฟ้าณตอนนี้นะ ท่านผู้ชมคิดว่าจะอยู่รอดไหม ทีมองค์กรอะ การไฟฟ้า สโมสรการไฟฟ้าก็มี นะครับผมเมื่อก่อนอะแปลงมาเป็นนี่แหละปราสาทสายฟ้านี่แหละ ใช่ไหมครับ ผมถามว่า อ่ะคุณจะซื้อนักเตะทีนึงอ่ะคุณจะไปเบิกตังค์จากใครองค์กรเหรอ อย่างองค์การไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเราต้องเบิกงบไปซื้อนักเตะอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่แล้วตอนนี้คือมันเป็นฟุตบอลอาชีพที่จะต้อง เป็นรูปแบบของบริษัทนิติบุคคลใช่ไหมครับ ซึ่งการท่าเรือก็ก้ำกึ่งนะ ตอนนี้ก็เป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับ พอดีอะมีมาดามแป้งอะมีตังไง ก็ซื้อได้เบิกซื้อได้นู่นนี่นั่นมาดามแป้งจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสมมุติว่าเอาการท่าเรือโดดๆเลยนะการท่าเรือโดดสมมุติไม่มีมาดามแป้งนะ การเบิกจ่ายจะซื้อนักเตะจะทำยังไงผมถามแค่นี้ก่อนอ่ะ เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย เอาจริงๆ ใช่ไหมครับ ที่มีคนเคยดราม่าด่าการไฟฟ้า ด่าเรื่องสโมสรการไฟฟ้าเมื่อก่อนนะมีผมเคยเห็นได้ยินอยู่ว่าเอ้ยลุงเนวินเอาทีมกูไปนู่นนี่นั่นเอาขโมยทีมกูไป เอาไปแปลงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าเขาไม่แปลงมาเป็นเขาเรียกว่า แต่นั้นมันก็ ผมว่ามันก็เป็นวิธีซิกแซกของลุงเนวินเขานะในการทำนะ เพื่อที่ให้สามารถที่จะเอามาปั้นต่อได้อะไรอย่างนั้นนะครับผม สุดท้าย พอมันเป็นชื่อจังหวัดอ่ะ มันอยู่ยั่งยืนกว่ามันเป็นท้องถิ่นนิยมกว่าความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคนในเมืองคนในพื้นที่มันมีมากกว่า เฮ้ยทีมไหนวะทีมบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ทีมเชียงรายจังหวัด เชียงรายทีม ราชบุรีจังหวัดราชบุรีทีมจังหวัดตราด ก็เป็นของคนจังหวัดตราดทีมของชลบุรีก็เป็นของคนจังหวัดชลบุรี ทีมจากสโมสรจังหวัด PT ประจวบ PT นี่อาจจะเป็นชื่อสปอนเซอร์เขาประจวบแต่มีคำว่าประจวบ ก็เป็น ชื่อจังหวัดของคนจังหวัดประจวบใช่ไหมครับ มันมีความเป็นเจ้าของของท้องถิ่นนิยมมากกว่านั่นเองนะครับ ทีมสุโขทัยเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมไปไล่ดูตอนนี้มันเป็นทีมจังหวัดทีมเมืองกันหมดแล้ว มี True Bangkok True Bangkok อาจจะเป็น จะมองว่า เป็นองค์กรไหมมันก็เป็นอารมณ์ประมาณทีมในเหมือนในทีมในเคลีกอ่ะ True Bangkok นะยกเว้นทีม True Bangkok นะที่จะคล้ายๆทีมกับในเจลีกอ่ะในเคลีกเกาหลีใต้ ก็คือว่าเป็นทีมของเอกชนเลยไม่ใช่ของรัฐวิสาหกิจเลยนะเป็นของเอกชนเลยอย่างชุนบุก เนี้ยชุนบุกฮุนได อะไรพวกเนี้ยมันเป็น โปฮังเงี้ยโปฮังนี่ก็อุตสาหกรรมเหล็กใช่ไหมโปฮังสตีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วอะไรอ่ะ ชุนบุกฮุนไดอย่างเงี้ยพวกฮุนไดพวก อะไรอย่างเงี้ยคือท่านผู้ชมไปไล่ดูนะ ซัมซุงบลูวิงมีแต่มีเจจูเนี่ยเกาะเจจูนะไหมเจจูยูไนเต็ดอะที่อาจจะเป็นเมืองหน่อยนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นอะไรอ่ะ FC โซ FC โซ ก็มีความเป็นเมืองหน่อยนะครับผมไม่ใช่เอกชนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเอกชนหมดเลยก็ทรูอ่ะมันจะคล้ายๆอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณทีมในเคลีกที่มันเป็นของเอกชนเลยนะครับผมที่เขาทำไปเลยนะครับ และแต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นทีมจังหวัดหมดแล้ว เกือบหมดแล้วมั้งท่านผู้ชมนึกออกไหมว่าตอนนี้มีทีมองค์กรไหนบ้างอะ ในไทยลีกสูงสุดเราอะ ไม่มีแล้วนะ SCG เมืองทองเหรอก็เป็นย่านเมืองทองอะเป็น SCG ก็เป็นชื่อ เขาเรียกว่า สปอนเซอร์เขาเนาะเมืองทองก็อยู่ เมืองทองธานีอะไรย่านแถวนั้นอะ นะครับผม ก็มันก็จะมีทีมเมืองไม่กี่เมืองเองนะในไทยลีกอ่ะก็จะมีท่าเรือเมืองทองแค่นั้นใช่ไหมครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นจังหวัดหมดแล้ว จังหวัดหมดแล้ว สุโขทัยใช่ไหมตราด ราชบุรีบุรีรัมย์เชียงรายสมุทรปราการ เมื่อก่อนเป็นพัทยาสมุทรปราการมันก็เปลี่ยนถ่ายมาเป็นเมืองอย่างนั้นนั่นแหละสมุทรปราการซิตี้อะไรเงี้ยแล้วก็ มีทีมไหนวะไทยลีกอะ ไทยลีกมีทีมอะไรบ้างวะ เนี่ย เทโรอ๋อเทโรนี่เป็นของตำรวจอยู่ โปลิสเทโรบีซีเทโรมันก็มีไม่กี่นอกนั้นจะเป็นสุพรรณบุรีประจวบโคราชตราดระยอง ส่วนใหญ่เป็นจังหวัดหมดแล้วนะ ใช่ไหมครับจังหวัดหมดแล้วนะ นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันนะโอเคครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่